สารพันธรรมชาติ PODCAST
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สารพันธรรมชาติ PODCAST ค่ะ พบกับการพูดคุยเรื่องราวจากข้อมูลหลากหลายแหล่งนะคะ ที่เราเอามารวบรวมแล้วก็กลั่นกรองให้เข้าใจง่าย ๆ กันค่ะ วันนี้นะคะเราจะชวนมามองใกล้ ๆ ค่ะ สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งคือหลายคนอาจจะเคยเห็นผ่านตา แต่แบบไม่เคยรู้ว่ามันน่าทึ่งแล้วก็สำคัญแค่ไหน เวลาเราพูดถึงกิ้งกือค่ะ ภาพจำก็คือตัวยาวๆเนาะปล้องเยอะๆ ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ค่ะเราจะมาโฟกัสกิ้งกือแบบหนึ่งตัวจะสั้นๆ ป้อมๆ กลมๆ แล้วก็มีพฤติกรรมเด่นเลยคือ ขดตัวแน่นนิ่งเหมือนก้อนอะไรสักอย่างอะค่ะ เวลามีใครไปยุ่งกับมัน มันคือกิ้งกือกระสุนพระอินทร์ค่ะ
ครับผม
ข้อมูลที่เรามีทั้งบทความงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ และมีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยด้วย หรือแม้แต่แบบกระทู้ที่คนเขาคุยกันว่าเคยเจออะไรแบบนี้ ก็เลยจะมาสำรวจกันค่ะว่าเจ้ากิ้งกือกลมๆเนี่ยมันคืออะไร ลักษณะเฉพาะตัวเป็นยังไง แล้วพฤติกรรมที่ทำให้ได้ชื่อนี้มาเนี่ยมันเป็นแบบไหนกันแน่ และที่สำคัญเลยนะคะทำไมมันถึงเป็นมากกว่าแค่สัตว์หน้าตาแปลกๆ แต่เป็นตัวจักรสำคัญในระบบนิเวศที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยค่ะ
ใช่ครับ การคุยกันวันนี้เนี่ยเราก็จะพาไปทำความรู้จักกับกิ้งกือกระสุนพระอินทร์ให้ลึกซึ้งกว่าเดิมนะครับ โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่เรามี เพื่อให้เห็นภาพรวมเลย ตั้งแต่ลักษณะทางชีววิทยา พฤติกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของมัน ไปจนถึงบทบาทที่แท้จริงของมันในธรรมชาติ ซึ่งข้อมูลพวกเนี้ยอาจจะทำให้เรามองสิ่งมีชีวิตตัวเล็ก ๆ ที่คลานอยู่บนพื้นดินเนี่ยเปลี่ยนไปเลยก็ได้ครับ แล้วก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมการมีอยู่ของพวกมันถึงเป็นเรื่องที่ดีครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ชื่อที่เรียกกันทั่วไปก็คือ กิ้งกือกระสุนพระอินทร์ บางทีก็เรียกสั้นๆว่ากระสุนพระอินทร์ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Pill Millipede ซึ่งก็ตรงตัวเลยนะคะ กิ้งกือเม็ดยา กิ้งกือทรงกลมอะไรแบบนี้ แต่ว่าแต่ละท้องถิ่นก็อาจจะมีชื่อเรียกต่างกันไปอีกนะคะ อย่างทางเหนือมีคนเรียกว่า ลูกก๋งพระอินทร์ ส่วนทางใต้ก็มีชื่อ ม้วนชิด แสดงว่าก็เป็นที่รู้จักกันพอสมควรเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ ในมุมมองทางวิทยาศาสตร์นะครับ กิ้งกือกระสุนพระอินทร์เนี่ยจัดอยู่ในคลาสไดโพรโพดาซึ่งก็คือกลุ่มเดียวกับกิ้งกือทั่วไปนั่นแหละครับ แต่ที่จำเพาะลงไปอีกคือ มันอยู่ในอันดับหรือออเดอร์ที่ชื่อว่า Glomerida ครับ อันดับนี้เป็นกลุ่มของกิ้งกือที่มีความสามารถพิเศษในการม้วนตัวเป็นก้อนกลมสมบูรณ์แบบเลย ซึ่งถือเป็นกลยุทธ์ป้องกันตัวที่พัฒนามาอย่างดีเยี่ยม การที่มันอยู่ในอันดับ Glomerida เนี่ย ก็คือกลุ่มของกิ้งกือที่ม้วนตัวกลมได้โดยเฉพาะ ซึ่งก็มีญาติๆกระจายอยู่ทั่วโลกเลยนะครับ แสดงให้เห็นว่ากลยุทธ์ป้องกันตัวแบบนี้ประสบความสำเร็จในทางวิวัฒนาการทีเดียว ทั่วโลกในอันดับนี้มีอยู่ราวๆ 3 วงหลักๆ ครับ คือ Glomeridae Glomeriidae แล้วก็ Trachysphaeridae มีชนิดพันธุ์ที่ถูกระบุแล้วอย่างน้อยก็ 280 ชนิด ซึ่งก็บ่งบอกถึงความหลากหลายภายในกลุ่มนี้นะครับ จุดเด่นที่ชัดเจนที่สุด เลยคือรูปร่างครับ ตัวจะอ้วน ป้อม สั้นกว่ากิ้งกือทั่วไปมาก ขนาดตัวเต็มที่อาจจะยาวแค่นิ้วครึ่งเท่านั้นเองครับ ลำตัวถ้าเราดูละเอียดขึ้น จะพบว่ามีจำนวนปล้องน้อยกว่ากิ้งกือส่วนใหญ่นะครับ คือมีประมาณ 12 ปล้องเท่านั้นเอง เทียบกับกิ้งกือชนิดอื่นที่อาจจะมีหลายสิบปล้อง ขาก็จะน้อยตามไปด้วยครับ มีอยู่ราวๆ 17-19 คู่เท่านั้นเอง ซึ่งต่างจากกิ้งกือทั่วไปที่อาจจะมีขาเป็นร้อยๆ ขาเลยนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือโครงสร้างโดยรวมจะดูกระชับกว่าสั้นกว่านั่นเอง แล้วสีสันล่ะคะ เห็นบางทีก็สีเข้มๆ บางทีก็ดูเหมือนมีลายๆ
ใช่ครับ สีสันของเปลือกนอกเนี่ยมีความหลากหลายพอสมควรเลย ตั้งแต่สีน้ำตาลเข้ม สีดำ ไปจนถึงมีลวดลายหรือมีจุดต่างๆนะครับ ซึ่งสีเหล่านี้ไม่ได้มีไว้สวยงามอย่างเดียวนะครับ แต่มีหน้าที่สำคัญในการพรางตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่มันอาศัยอยู่ อย่างเช่นเศษใบไม้ เปลือกไม้ หรือว่าดิน ทำให้รอดพ้นจากสายตาของสัตว์ผู้ล่าได้ดีขึ้นด้วยครับ
ทีนี้มาถึงไฮไลท์เลยค่ะ พฤติกรรมที่ทำให้ได้ชื่อนี้มา เนี่ยการขดตัวนี่เอง มันทำได้ยังไงคะแล้วทำไปเพื่ออะไรเอ่ย
ครับ นี่คือพฤติกรรมที่น่าทึ่งและก็เป็นเอกลักษณ์ที่สุดของกิ้งกือในอันดับโกลเมวิดาเลยนะครับ เมื่อมันรู้สึกถึงการถูกรบกวน หรือว่าตกอยู่ในอันตราย ไม่ว่าจากการสัมผัสโดยตรง หรือแรงสั่นสะเทือนใดๆก็ตามนะ มันจะม้วนตัวเข้าหากันอย่างรวดเร็วเลย แผ่นแข็งของปล้องลำตัวแต่ละปล้องเนี่ยจะประกบเข้าหากันพอดีเป๊ะเลย โดยซ่อนส่วนหัว ขา แล้วก็ส่วนท้องที่บอบบางไว้ข้างในอย่างมิดชิดเลยครับ กลายเป็นก้อนกลมๆ แข็งๆ ที่แทบไม่มีช่องว่างเลย ดูเผินๆ ก็เหมือน ลูกกระสุนดินเหนียว หรือลูกปืนลมกลมๆ อะไรแบบนั้นเลยครับ
อ๋อ เหมือนมีเกราะป้องกันตัวเคลื่อนที่ได้เลยนะคะ พอขดตัวแล้วผู้ล่าก็คงจะทำอะไรมันได้ยากขึ้นเนาะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือกลไกป้องกันตัวที่ทรงประสิทธิภาพมาก เปลือกแข็งด้านนอกก็ทำหน้าที่เหมือนชุดเกราะ ส่วนรูปร่างกลมๆ ก็ทำให้ผู้ล่าจับหรือกัดได้ยากขึ้นไปอีกนะครับ นอกจากนี้การขดตัวยังช่วยลดการสูญเสียความชื้นออกจากร่างกายได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีบางแหล่งข้อมูลยังระบุได้ว่า กิ้งกือกระสุนพระอินทร์บางชนิดเนี่ยสามารถปล่อยของเหลวที่มีกลิ่นฉุน หรือมีฤทธิ์กัดกร่อนอ่อนๆ ออกมาจากต่อมข้างลำตัว เพื่อขับไล่ผู้ล่าได้อีกด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีพิษร้ายแรงถึงขนาดเป็นอันตรายต่อคนหรือสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่นะครับ เป็นเพียงกลไกป้องกันตัวระดับเล็ก ๆ เท่านั้นเอง
น่าสนใจจังค่ะที่มันมีกลไกป้องกันตัวหลายชั้นแบบนี้ แล้วพอพูดถึงสัตว์ที่ม้วนตัวกลมๆได้เนี่ยค่ะ หลายคนอาจจะนึกถึงตัวกะปิ หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่าพิวบัก มันเหมือนหรือต่างกันยังไงคะ กับกิ้งกือกระสุนพระอินทร์
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะ 2 ชนิดเนี่ยมักจะถูกเข้าใจผิดอยู่บ่อยๆ เลย เนื่องจากมีหน้าตาและพฤติกรรมม้วนตัวคล้ายกันมาก โดยเฉพาะตัวกะปิในวง Armadillidiidae เนี่ยที่เรียกว่า pill bug สามารถม้วนตัวกลมได้สมบูรณ์แบบเหมือนกิ้งกือกระสุนพระอินทร์เลย แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นสัตว์คนละกลุ่มกันเลยโดยสิ้นเชิงนะครับ ต้องย้ำตรงนี้นะครับว่าตัวกะปิหรือไอโซพอดเนี่ยจัดอยู่ในไฟลัมอาร์โทรพอดาเหมือนกัน แต่เป็นสับไฟลัมครัสเตเซีย พวกเดียวกับกุ้งกั้งปู ที่ปรับตัวมาอาศัยอยู่บนบก มีขา7คู่ แล้วก็มีโครงสร้างร่างกายที่แตกต่างจากกิ้งกือ ซึ่งอยู่ในคลาสไดโพรโพดาอย่างชัดเจนเลยนะครับ แม้ว่ารูปร่างภายนอกและพฤติกรรมม้วนตัวจะคล้ายกันมากก็ตาม มันเป็นตัวอย่างของสิ่งที่เรียกว่า convergent evolution หรือวิวัฒนาการเบนเข้าหากัน ที่สิ่งมีชีวิตต่างสายพันธุ์ พัฒนารูปร่างหรือพฤติกรรมคล้ายกันขึ้น เพื่อตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมหรือแรงกดดันที่คล้ายคลึงกันครับ
อ๋อ เคลียร์เลยค่ะ ถึงม้วนตัวกลมเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ก็เป็นคนละพวกกันเลย ตัวหนึ่งเป็นญาติกิ้งกือ อีกตัวหนึ่งเป็นญาติกุ้งที่ขึ้นมาอยู่บนบกซะงั้น แล้วปกติเราจะเจอเจ้ากิ้งกือกระสุนพระอินทร์ได้ที่ไหนบ้างคะ มันชอบอยู่แบบไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ตามข้อมูลจากแหล่งต่างๆนะครับ ทั้งบทความแล้วก็งานวิจัย ระบุว่ากิ้งกือกระสุนพระอินทร์เนี่ยชอบอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีความชื้นสูง แต่ก็ไม่ชอบบริเวณที่มีน้ำท่วมขังเกินไปนะครับ มักจะพบได้ตามพื้นดินที่ปกคลุมด้วยใบไม้ทับถมหนาใต้ขอนไม้ผุ หรือตามซอกหินในป่าหลากหลายประเภทเลย ทั้งป่าผลัดใบป่าดิบชื้น หรือแม้แต่ในสวนผลไม้สวนยางพาราที่มีความชุ่มชื้นเหมาะสม โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน จะมีโอกาสพบเห็นพวกมันออกมาหากินได้บ่อยกว่าช่วงอื่นๆนะครับ มีรายงานการพบเห็นจากหลายพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ อย่างเช่นในอุทยานแห่งชาติ แถบป่าฮัลลาบาลาทางใต้ หรืออุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็มีคนบันทึกภาพเจอเจ้าตัวเล็กๆ พวกนี้ไว้ครับ
อ๋อ แสดงว่าการกระจายพันธุ์ก็ค่อนข้างกว้างขวางในไทยเหมือนกันนะคะ แล้วมันปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นอย่างสวนยางพาราได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ มีประเด็นที่น่าสนใจจากงานวิจัยชิ้นหนึ่งเลย ชื่อเรื่องความหลากหลายของชนิดกิ้งกือ ในสวนยางพารา และพื้นที่ป่าธรรมชาติ จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งดำเนินการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรวันนีชูพงษ์และคณะ เมื่อปีพศ 2552 โดยได้รับการสนับสนุนจาก สวทช หรือสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับ งานวิจัยเนี่ยได้ทำการสำรวจ และก็เปรียบเทียบความหลากหลายและจำนวนของกิ้งกือ ในพื้นที่ 2 ลักษณะ คือป่าธรรมชาติ บริเวณน้ำตกโยง กับพื้นที่สวนยางพาราในอำเภอทุ่งสง นาบอ และบางขัน ของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ผลการศึกษาเนี่ยพบว่ามีกิ้งกืออาศัยอยู่ในพื้นที่ศึกษาถึง 6 อันดับเลยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออันดับโกรโมริดาหรือกลุ่มกิ้งกือกระสุนพระอินทร์ที่เรากำลังพูดถึงนี่เอง และจุดที่น่าประหลาดใจก็คือ เมื่อเปรียบเทียบความหนาแน่นของประชากรกิ้งกืออันดับโกรโมริดาตลอดระยะเวลาการเก็บข้อมูล 1 ปี คือช่วงมิถุนายน 51 ถึงพฤษภาคม 52 นะครับ พบว่าในบางช่วงเวลา ความหนาแน่นของกิ้งกือกลุ่มนี้ ในพื้นที่สวนยางพารานั้น สูงกว่าในพื้นที่ป่าธรรมชาติ อย่างมีนัยสำคัญเลยครับ ตัวเลขค่าเฉลี่ยรวมทั้งปีชี้ว่า ในสวนยางพาราพบความหนาแน่นสูงถึงประมาณ 75 ตัวต่อพื้นที่เก็บตัวอย่าง เทียบกับในป่าธรรมชาติที่พบประมาณ 16 ตัวต่อพื้นที่เท่านั้นเองครับ
โห ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ สูงกว่าในป่าธรรมชาติเกือบ 5 เท่าเลย ทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้ล่ะคะ ปกติเราจะคิดว่าป่าธรรมชาติน่าจะมีอะไรเยอะกว่าซะอีก
นั่นเป็นข้อค้นพบที่น่าสนใจมากครับ นักวิจัยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะในสวนยางพารา มีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็สม่ำเสมอสำหรับกิ้งกือกลุ่มนี้ นั่นก็คือปริมาณซากใบไม้ โดยเฉพาะใบยางพาราที่ร่วงหล่นทับถมกันบนพื้นจำนวนมาก เป็นอาหารหลักของพวกมันนะครับ ประกอบกับสภาพความชื้น ใต้ร่มเงาของต้นยาง อาจจะเหมาะสมกับการดำรงชีวิตของมันด้วย ข้อมูลเนี่ยก็ชี้ให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวที่น่าทึ่งของกิ้งกือกระสุนพระอินทร์ที่สามารถดำรงชีวิตแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ดี แม้ในระบบนิเวศเกษตรที่มนุษย์สร้างขึ้น อย่างไรก็ตาม อันนี้ไม่ได้หมายความว่าสวนยางดีกว่าป่าธรรมชาตินะครับ แต่แสดงให้เห็นว่าพวกมันใช้ประโยชน์จากทรัพยากร ในสภาพแวดล้อมนั้นๆ ได้ดีครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พูดถึงอาหารแล้วมันกินอะไรเป็นหลักนะคะ นอกจากใบไม้ที่ร่วงทับถมกัน เห็นมีคนให้ฉายามันเยอะแยะเลย ทั้งเทศบาลประจำป่าบ้าง รถเก็บขยะเคลื่อนที่บ้าง
ฉายาเหล่านั้นสะท้อนบทบาทสำคัญของมันได้ชัดเจนมากครับ กิ้งกือกระสุนพระอินทร์เป็นสัตว์ในกลุ่มผู้ย่อยสลาย หรือ Detritivore Decomposer หน้าที่หลักของมันก็คือการกินซากอินทรีย์วัตถุที่ตายแล้วเป็นอาหาร ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเศษซากพืชเช่น ใบไม้กิ่งไม้เล็ก ๆ ที่ร่วงหล่นทับถมกันบนพื้นดินนะครับ นอกจากนี้ยังอาจกินซากสัตว์ขนาดเล็กที่ตายแล้ว หรือพวกเห็ดราต่างๆ ที่ขึ้นอยู่ตามพื้นดิน หรือขอนไม้ผุดด้วยครับ
เหมือนเป็นพนักงานทำความสะอาดของธรรมชาติตัวจริงเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ และบทบาทนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบนิเวศเลยนะครับ การที่มันกินซากพืชซากสัตว์เหล่านี้ ไม่ใช่แค่การกำจัดขยะ แต่มันคือการเริ่มต้นกระบวนการย่อยสลายที่สำคัญมาก กิ้งกือจะช่วยกัดย่อยซากอินทรีย์วัตถุเหล่านั้นให้มีขนาดเล็กลง เป็นการเพิ่มพื้นที่ผิว ให้จุลินทรีย์อย่างเช่น แบคทีเรียและเชื้อรา เข้ามาย่อยสลายได้ง่ายขึ้น กระบวนการนี้จะปลดปล่อยธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ที่เคยถูกกักเก็บไว้ในซากเหล่านั้น ให้หมุนเวียนกลับคืนสู่ดิน ในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง กลายเป็นฮิวมัส และแร่ธาตุในดินครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ มูลที่กิ้งกือกระสุนพระอินทร์ถ่ายออกมา ก็ถือเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชั้นเยี่ยมเลยครับ มันอุดมไปด้วยสารอาหาร และจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อดิน ช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินให้ร่วนซุย อุ้มน้ำได้ดีขึ้น มีงานวิจัยหลายชิ้นที่สนับสนุนบทบาทนี้นะครับ อย่างงานวิจัยของโรลลิงและคณะในปี 2006 ที่พบความเชื่อมโยงระหว่างปริมาณสารอินทรีย์ในดิน กับมูลของกิ้งกือ หรือแม้แต่งานวิจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากสกว หรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ปัจจุบันคือบพขนะครับ ที่ศึกษาศักยภาพในการนำมูลกิ้งกือกระสุนพระอินทร์ที่ย่อยสลายใบยางพารา มาใช้เป็นปุ๋ยโดยตรงด้วยครับ
โอ้โห ไม่ใช่แค่ย่อยสลาย แต่ยังผลิตปุ๋ยให้ด้วย เหมือนเป็นเครื่องผลิตปุ๋ยเคลื่อนที่อย่างที่เขาว่าจริง ๆ ด้วยนะคะ บทบาทนี้สำคัญมากแค่ไหนคะ โดยเฉพาะในป่าบ้านเรา
สำคัญยิ่งยวดเลยครับ โดยเฉพาะในระบบนิเวศป่าผลัดใบที่มีการผลัดใบจำนวนมหาศาลในแต่ละปี ลองนึกภาพว่าถ้าไม่มีกองทัพผู้ย่อยสลายอย่างกิ้งกือกระสุนพระอินทร์และสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ในดิน มาช่วยกันจัดการกองใบไม้เหล่านี้ มันก็จะทับถมกันหนาขึ้นเรื่อยๆ บดบังแสงแดดไม่ให้ส่องถึงพื้นดิน กีดขวางการงอกของเมล็ดพันธุ์ใหม่ และที่สำคัญคือธาตุอาหารต่างๆ ก็จะถูกกักเก็บไว้ในซากใบไม้ ไม่หมุนเวียนกลับไปเป็นประโยชน์ต่อต้นไม้ที่ยังมีชีวิตอยู่ทำให้การเจริญเติบโตของป่าช้าลง ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นการมีอยู่ของกิ้งกือเหล่านี้ จึงเปรียบเสมือนการประกันว่าวงจรธาตุอาหารในระบบนิเวศ จะดำเนินต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ฟังดูแล้วการที่เราเดินป่าแล้วเจอกิ้งกือกระสุนพระอินทร์เนี่ย น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยใช่ไหมคะ บ่งบอกว่าพื้นที่ตรงนั้นยังมีความสมบูรณ์อยู่พอสมควร
ถูกต้องที่สุดครับ กิ้งกือกระสุนพระอินทร์และกิ้งกือชนิดอื่น รวมทั้งสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังในดินหลายชนิด ถูกใช้เป็นดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ หรือ Bioindicator ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ คล้ายๆ กับที่เราใช้ผีเสื้อบางชนิด เป็นตัวชี้วัดความหลากหลายทางชีวภาพ หรือใช้หิ่งห้อย บอกคุณภาพของแหล่งน้ำ นั่นก็เพราะว่ากิ้งกือเหล่านี้มีความไวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมค่อนข้างสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณภาพของดินครับ
ไวต่อการเปลี่ยนแปลงยังไงเหรอคะ
คือพวกมันต้องการสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างจะจำเพาะเจาะจงนะครับในการดำรงชีวิต เช่น ความชื้นที่เหมาะสม ค่าความเป็นกรดเป็นด่างหรือ pH ของดินที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนัก และที่สำคัญคือ ต้องปราศจากสารพิษ หรือสารเคมีปนเปื้อนในระดับสูง การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในปัจจัยเหล่านี้ เช่น ดินแห้งแล้งเกินไป ดินเป็นกรดมากขึ้น หรือมีการใช้ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า หรือสารเคมีทางการเกษตรตกค้างในดิน ก็สามารถส่งผลกระทบโดยตรงต่อการอยู่รอด การสืบพันธุ์และก็ความหนาแน่นของประชากรกิ้งกือได้ทันทีเลยครับ มีงานวิจัยตั้งแต่ช่วงปี 1993 อย่างของเดวิดและคณะ ที่ชี้ให้เห็นความสัมพันธ์นี้ในกลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดใหญ่ในดินนะครับ ดังนั้นการที่เรายังพบเห็นกิ้งกือกระสุนพระอินทร์อาศัยอยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง ก็พอจะบ่งชี้ได้ว่า สภาพดินและสภาพแวดล้อมโดยรวมในบริเวณนั้นอย่างค่อนข้างจะดี มีความสมบูรณ์ไม่ถูกรุกราน หรือปนเปื้อนมากจนเกินไปครับ
เป็นเหมือนยามเฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อมตัวจิ๋วเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะอนุรักษ์พวกมันไว้ หรืออยากให้พื้นที่แถวบ้านเรามีพวกมันอยู่เยอะๆ เพื่อช่วยเรื่องดิน ก็หมายความว่าเราต้องดูแลสภาพแวดล้อมโดยรวมให้ดี โดยเฉพาะเรื่องดินและความชื้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หัวใจสำคัญของการอนุรักษ์กิ้งกือกระสุนพระอินทร์ก็คือ การอนุรักษ์ถิ่นที่อยู่อาศัยของมัน ให้คงสภาพที่เหมาะสม นั่นก็คือการรักษาความชุ่มชื้นของดิน การรักษาความอุดมสมบูรณ์ของหน้าดินด้วยอินทรีย์วัตถุ เช่น การปล่อยให้ใบไม้ทับถมตามธรรมชาติในพื้นที่ป่า หรือสวน หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีที่อาจเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตในดินโดยไม่จำเป็น และที่สำคัญที่สุดคือ การรักษาผืนป่าซึ่งเป็นแหล่งอาศัยหลักให้คงอยู่ ไม่ถูกบุกรุกทำลายหรือเปลี่ยนแปลงไปมากนักครับ การศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพอย่างต่อเนื่อง อย่างงานวิจัยที่นครศรีธรรมราชที่เราได้ยกตัวอย่างไปนะครับ ก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งครับ เพราะมันช่วยให้เราเข้าใจการกระจายพันธุ์ สถานะ และความต้องการของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มากขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่การวางแผนการจัดการพื้นที่ และการอนุรักษ์ระบบนิเวศโดยรวมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ เราต้องไม่มองข้ามสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ในดินเหล่านี้ เพราะถึงแม้จะตัวเล็ก แต่บทบาทของพวกมันต่อความสมดุลและความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินั้น ยิ่งใหญ่เกินตัวจริง ๆ ครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ พอได้เจาะลึกข้อมูลจากหลายแหล่งแบบนี้แล้วทำให้เห็นภาพเลยว่า กิ้งกือกระสุนพระอินทร์ที่เราคุยกันในวันนี้ ไม่ใช่แค่สัตว์หน้าตาประหลาดที่ม้วนตัวเป็นลูกบอลได้ แต่มันคือผู้เล่นคนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยในระบบนิเวศ เป็นกองทัพผู้ย่อยสลายตัวจิ๋วที่ทำงานอย่างเงียบๆแต่ขยันขันแข็ง ช่วยเปลี่ยนซากอินทรีย์ให้เป็นธาตุอาหารหล่อเลี้ยงผืนดินและป่าไม้ ให้คงความอุดมสมบูรณ์ไว้นะคะ
ใช่ครับ และอย่างที่บอกครับ การปรากฏตัวของพวกมันก็เปรียบเสมือนกระจก สะท้อนสุขภาพที่ดีของผืนดินและระบบนิเวศบริเวณนั้น การให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์แหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของพวกมันนั้น จึงไม่ใช่แค่การปกป้องสัตว์ชนิดหนึ่ง แต่เป็นการดูแลรักษากลไกสำคัญ ที่ค้ำจุนความสมดุลของระบบนิเวศทั้งหมด ที่เราก็ต้องพึ่งพาอาศัยอยู่ด้วยครับ
ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ค่ะ ดิฉันอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนให้กลับไปขบคิดกันต่อนะคะ ในเมื่อเราได้เห็นแล้วว่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆ อย่างกิ้งกือกระสุนพระอินทร์แล้วก็เพื่อนร่วมงานผู้ย่อยสลายอื่นๆ ในดินเนี่ยมีความสำคัญแล้วก็อ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมมากขนาดนี้ แล้วกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเรา หรือการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในสภาพแวดล้อมรอบตัวเราล่ะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด การจัดการเศษใบไม้ในสวนหลังบ้าน การใช้ปุ๋ยหรือยาฆ่าแมลงในกระถางต้นไม้ หรือแม้แต่วิธีการจัดการขยะในชุมชนของเราเอง มันอาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของเทศบาลประจำป่าเหล่านี้ ทั้งที่อยู่ในป่าใหญ่ หรือแม้แต่ในดินผืนเล็กๆ ใกล้ตัวเราได้อย่างไรบ้างคะ แล้วการที่เราเห็นพวกมันน้อยลงหรือไม่เห็นเลยในบางพื้นที่เนี่ย มันกำลังส่งสัญญาณเตือนอะไรเกี่ยวกับสุขภาพของผืนดินที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันหรือเปล่า ลองนำคำถามนี้กลับไปพิจารณากันดูนะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบเนื้อหาที่เรานำเสนอ สามารถช่วยสนับสนุนช่องของเราโดยการกดปุ่ม subscribe หรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สารพันธรรมชาติ PODCAST